สวัสดีค่ะ โปร สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย ออกรถนะคะ รุ่นนี้ เป็นตัว Highlander รุ่น แอล ดี เอ สีขาวดำนะคะ ตัวนี้ใส่แม็กเวลนะคะ ย้ายแคะ สองห้าห้าทับห้าห้านะคะ ลูกค้าเดินทางมารับรถ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใช้ฝาเอ็มธนูทอง ลูกค้ามาจากอยุธยามารับรถ ไปก่อนนะคะ